เดี๋ยวเรามาดูปลาหมอกันนะครับอาทิตย์นี้ว่าจะมีปลาหมอไหม แต่ดูด้านหน้าร้านเหมือนมีคนเลือกอยู่แสดงว่ามี อาทิตย์ที่แล้วฝนตกหนักเลย มีมีแต่เป็นปลาไซส์เล็กนะผมเห็นในตู้แล้ว เหมือนจะเป็นปลาฟอร์มนะครับไซส์สามนิ้วส่วนใหญ่ มีปลาแดง
อันนี้มี flower พี่
มีแต่ flower เหรอครับ
แล้วแล้วแต่ช่วง
วันนี้มีแต่ flower นะครับ ทรงเหมือนกำหมาจังเลย
ตัวเมีย flower มีหลายตัวนะสั้นๆสวยๆพี่ใช่ไหม
มีตรงนี้หรือว่าอยู่ข้างในครับ
อยู่ในนี้ก็มี
อ๋อ
ในนี้ก็ปนหลายตัว
พี่เขาว่ามีตัวเมียด้วยนะครับ มีหลายตัวเลย
ร้อยหนึ่งร้อยห้าร้อยแปดสองห้า
อันนู้นแดงกว่าแฮะ เดี๋ยวรอเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูให้ ขออนุญาตนะครับ
ไอ้ ไอ้ไอ้พี่เอาปลาไอ้ประกาศมาละประกาศประกาศกับปลาทองอ่ะ
อ่า จับมุกไว้ก่อนละผม มุกแดง มาร์กเต็มเลย เปี้ย
ร้อยร้อยห้าร้อยแปดสองห้า มันคนละบ้านกัน มันพันเดียวกันมันเขากันเหมือนกัน
โอ้ยเหงือกเกือบแล้ว เหงือกเปิดนะครับ
เดี๋ยวพี่ดูก่อนเดี๋ยวผมมาเปล่าเพิ่มแป๊บนึง
ครับผม
พี่ดูไปก่อนนะสองนาทีแป๊บนึง
พี่เขากำลังออกไปเอาปลามาเพิ่มนะครับ โอ้ตัวนี้มุกทำไมเขาใสสว่างจังเลย มุกเงานะครับ ตัวนี้ เป็น flower ทั้งหมดนะครับ อุ้ย เข้าตาพอดีเลย อืม ตัวนี้เนื้อเกลี้ยง เสียดายตัวนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตไม่ดีตรงนี้นะครับ นิ้วโป้งมือผมเนี่ยครับ อืม หัวเขาสวยนะ สีเกลี้ยงๆเลย เหงือกเหมือนกันเลย คอกเดียวกันหรือเปล่า ขออนุญาตนะครับ ผมอธิบายรายละเอียดให้ฟังเนาะ มันจะเป็นเหมือนกันตำหนิปลานั่นแหละ แต่ว่าสอนวิธีการเลือกแล้วกันนะครับ บางทีเราต้องมองดีๆนะครับ อาจจะเหมือนตำหนิปลาเขาเนาะ แต่เราสอนให้ดูแล้วกัน เบื้องต้น เพราะว่าบางทีมันดูออกยากนะครับ เนี่ยเหงือกเปิดเป็นสองฝั่งหรือเป็นหลุมลงไป เนี่ยนะครับ ขออภัยแล้วกัน เผื่อเวลาใครมาเลือกเนาะจะได้มองออก เดี๋ยวรอดูปลาชุดใหม่นะครับ พี่เขากำลังไปเอามา แล้วถ้าอยู่ในถุงนี้เป็นยังไงกันบ้าง เสียงอาจจะดังกันหน่อยเนาะ คนเยอะมากเลย ส่วนใหญ่จะเป็นปลาแดงมุกนะครับ เป็น flower horn หัวเขาก็เด้งไซส์เล็กดีนะ ก็ตามสไตล์ flower ส่วนใหญ่จะเด้งไซส์เล็กอยู่แล้ว ส่วนกัมฟาที่เด้งไซส์เล็กก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษของเขาแล้วกัน งั้นเดี๋ยวรอพี่เขาเอาปลาชุดใหม่มาลงก่อน ชุดใหม่มาแล้วพี่ตัวหัวใหญ่
เท่ากัน
ฮะ
เอาไปทำพ่อปลาได้
ขอดูหน่อย เอาไปทำพ่อปลาเหรอเอานี่ flower ใช่ไหม เมื่อกี้ อันนี้คือ พี่เขาหยิบขึ้นมาให้ดูนะ ตัวนี้เป็นปลามุก ไอตัวลอกนั้นเป็นอะไรไม่รู้ แต่เคลือบหน้านะ เป็น flower ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้าเลือกก่อนนะ เดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆให้ ผมเข้าไปเลือกไม่ได้เลย จะคอยดูปลาชุดใหม่ เดี๋ยวเป็นว่าเข้าไปดูพี่เปิ้ลก่อนแล้วกันนะครับ เห็นว่าพี่เปิ้ลอยู่ด้านในโอ้ อันนี้ปลาลอกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ ปลาลอก อ้าวพี่เปิ้ลเล่นโทรศัพท์แล้วเหรอไหนว่าไม่มี สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าว เล่นโทรศัพท์แล้วเหรอพี่
นะ
อันนี้ของพี่ยังอันนี้ของพี่หรือยัง
ว่าง ของเมีย
อ้าวยังเหมือนเดิมใช่ไหมยังไม่เล่นเหมือนเดิม
ใช่วันนี้จะเป็น power horn
อ๋อวันนี้มีแต่
สั้นๆ
Flower Horn กันเนาะ
ใช่กำฟามันหมดแล้ว
กำฟ้าหมดหมดคืออะไรพี่
โตโตไม่ทัน
อ๋อโตไม่ทัน
โตไม่ทัน
ปล่อยนี่ก่อนครับปล่อยไว้ก่อน
นี่ก็มี
สองวันสองวันค่อย
สั้นๆหัวระเบิด
เอ่อค่อยให้เอ่อให้ยา
อ๋อใช่มีแต่สั้นๆหัวระเบิด
จริงๆอะผมว่าเรียนผมไม่ยากแหละ
กำฟ้าพี่เปิ้ลบอกโตไม่ทันนะครับหมด
ถ้าถ้ายัง
Flower Horn กันหมดเลยทำไง
หยุดเลยให้กินอาหารได้สองสามเม็ดปรับท้องให้มันใสก่อนร่างกาย
เขาสวยดีนะ สีเขาสดจังเลย
นะครับแล้วก็อีกสักสามวันคุณค่อยให้ยารักษาลำไส้นะครับแต่ช่วงนี้คือนอนนอนไปเรื่อยๆก่อน
อันนี้ Flower Horn มุก
มันขึ้นมาก็กิน
คือทรงเขาเหมือนกันเหมือนคอกเดียวกันเลยนะครับ
เพราะว่า
เนี่ย
แต่ก็ยังว่ายอยู่ปกติ
แต่มันจะต่างกันตรงเนี้ยมุกอันเนี้ยมันเนี้ยแดง
เพราะว่านอนหลบ
แต่ผมว่าคอกเดียวกันมา
อ๋อ
ทรงเดียวกันหมดเลย
เบาๆก่อนครับเพราะว่าเพราะว่ามันถ่ายไม่ยากมันเหมือนกับว่าเหมือนเรา
เดี๋ยวเราต้องแยบราคาพี่เขาสักหน่อยว่ามันเท่าไหร่กันบ้าง
คือเราหมดแรงครับครับแล้วจริงๆแล้วทางนี้
คอกเดียวกันผมเดานะคอกเดียวกันทั้งหมดแหละ
เม็ดเดียวชุดเดียวนี้ก็น่าจะ
น่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันแต่ว่าคัดเกรดกันออกมาตามความสวยนะครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่
พวกขึ้นอย่างเงี้ยก็น่าจะมีราคากว่าแหละ
ยารักษาลำไส้รักษาลำไส้ครับ
อ่ะพอจะถ่ายก็หลบลงไปข้างล่างหมด
ฉีดเข้าท้องอ่ะสองสามครั้งอ่ะได้ดี ครับยาเทียใช่เทียแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากใช้
ชุดอย่างนี้น่าได้ตัวเมียไปพัฒนาต่อเนาะ
ร้าน ร้านยาบางกอกครับมันมีแบบ
ทำไมหัวเขาดีกันจังเลย
ใส่ลงไปในน้ำนะครับ อ่าแล้วก็พอครบวันหนึ่งปุ๊บคุณดูดน้ำออกไปทิ้งปุ๊บแต่คุณใส่เข้าไปใหม่อีกทำประมาณสักเจ็ดวัน
อ่าอันนี้เป็นปลาลอก
ตัวนั้นจะช่วยได้เพราะว่ายารักษาลำไส้มีหลายแบบมีแบบฉีดเข้าท้องกับแบบใส่น้ำเออบอกเขาได้เลยครับเดี๋ยวเขาเขาเตรียมไว้ให้เลย ครับบอกบอกร้านยาบางกอกครับง่ายครับบอกว่ายาแก้อ่า ท้องบวม ครับ
พ่อพันธุ์
มันมีมันมีเป็นแคปซูลเป็นแข็งเลยแต่ไม่ได้
อาทิตย์ที่แล้วพร้อมตัวเมียไม่อยู่แล้วเนาะตัวเมียหัวยังใหญ่อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ครับถ้าแบบกินต้องเป็นยี่ห้อเคียร์ครับจะฉีดเข้าปากแต่ถ้าเป็นของของร้านร้านยาบางกอกจะเป็นแบบแคปซูลครับเป็นน้ำไม่เป็นแบบมันเป็นผงใส่ลงไปในน้ำได้
ตัวบนหัวใหญ่มากเลย พี่ก็ติดลูกค้า เป็นไงพี่มีราคาไหนบ้างครับทีนี้
ครับ อ่า ปลาเพิ่งลงเมื่อวานครับแต่ว่าปลาหัวมาแล้วครับมันเป็นคอกเดียวกับหัวใหญ่แบบนี้ครับ
น่ะผมว่าอยู่เหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้มันที่ฟาร์มเขาเขาเอ่อโดนฝนครับสี่วันหัวยุบเลยครับพอดีเมื่อวานเอามาลงแล้วครับเนี่ยแค่วันเดียวครับหัวเริ่มขึ้นมาเป็นลูกแล้ว
อืม
ขนาดอยู่ในกระป๋องครับหัวยังมาเลย
อยากรู้ราคาตัวนั้นหน้าร้านเท่าไหร่พี่
เอ่อพี่เปิ้ลเปิดอยู่ตัวละพันหนึ่งครับกับถ้าราคาพิเศษลูกค้ากันเองก็อยู่ที่เจ็ดร้อยให้ได้
อืม
ครับ
อย่างนี้นะครับถ้าทรงอย่างเงี้ยตัวละพันก็คือราคาเปิดหน้าร้านของพี่เขา
นี่หัวดอกนะ ครับ
หัวเป็นลูกใหญ่เลยแดงมุก
ครับนี่ดอกนะครับดอกไปครึ่งหนึ่งเพราะปลาเพิ่งมา
โอ้ขนาดดอกนะเนี่ย
ชุดนี้เพิ่งมาเลยครับเพิ่งมาเมื่อเช้าเลยครับ
อ๋อปลามาเมื่อเช้าเอง
ใช่ครับใช่ครับหัวใหญ่กว่านี้อีกครับ
แต่ตาไม่แดงสดมีเลือด
ครับผม
ตาออกส้มๆ
เออมันมันมันแล้วแต่ครับบางตัวก็มันมีสองสองสองแยกข้อเทียบกันหมดเลยนะครับมันมีมันมีเนื้อมุกด้วยมีพวกนี้ด้วยครับมันก็เลยแบบทับกันมา
เนี่ย ใช่
ครับ
ผมว่าอยู่เหมือนกันก็เลยเดาว่าคอกเดียวกัน
จ้าห้องเดียวกันเลยครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่าเขา คิดว่าเนื้อแดงกับเนื้อมุกอันไหนสวยกว่ากัน <laughs> แต่ถ้าแดงก็แดงจัดๆเลยนะ เนี่ยครับ มาแอบดูกำฟาพี่เปิ้ลหน่อย เห็นว่าไม่ค่อยมีของนะ มีปลาลองนิดหน่อย เป็นกำฟาปลาลอง อืม ลองจริงๆ เป็นเกรดพอเลี้ยงเล่นได้สวยงามนะครับ โอ้ ตัวนี้แดงจังเลย มีปนปน flower บ้างนะครับ เหมือนพี่เปิ้ลเอา flower มาเก็บนะ เนี่ยตัวเนี้ยช็อต พี่เปิ้ลน่าจะมาเก็บไว้ด้านใน น่าจะคอกเดียวกันกับร้านเมื่อกี้นะครับ ก็คือชุดพี่เปิ้ลทั้งหมด เพราะทรงเขามันใกล้เคียงกันมาก
อันนี้จะเป็นชุดใหม่ก็คือ
ครับผม ชุดใหม่เหรอ
เอฟ สอง แต่นี้เหลือเหลือไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ย
เอฟสอง
ทรงจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้มัน
อ๋อ
drop ไปหน่อยมุกดีรายละเอียดดี
แต่มัน drop ฝนเนาะ
ใช่ใช่ drop ฝนเมื่อเช้าฝนตก ฮัลโหลครับ
อันนี้เป็นปลาลอกสั้นนะครับ ถือว่าลอกเคลียร์สวยเลยนะ ตัวสั้นด้วย แต่ผมไม่ทราบราคานะครับ พอดีพี่เขาไม่อยู่ อาทิตย์นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับปลาหมอสีโซน ตลาดจตุจักรโซนด้านหน้าเนี่ยแถวร้านพี่เปิ้ล ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับปลาหมอสีนะครับ สวัสดีครับ